ครับสภาพอากาศในตอนนี้นะครับหลายๆคนก็ไม่อยากออกไปข้างนอกเลยไม่อยากไปเจอแดดนะฮะเพราะว่าโอ้โหเสี่ยงในเรื่องของผิวคล้ำแล้วยังเสี่ยงหลายโรคด้วยนะครับตอนนี้เองเนี่ยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับเขาก็แนะนายจ้างยึดกฎหมายปลอดภัยดูแลลูกจ้างทำงานภายใต้อากาศที่ร้อนจัดครับ
ใช่ครับ อืม
ปีนี้ประเทศไทยนะครับมีอุณหภูมิในช่วงหน้าร้อนที่สูงขึ้นนะฮะกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสไม่เป็นผลดีครับที่อาจจะส่งผลต่อ ผู้ที่ต้องการประกอบอาชีพนะครับอยู่กลางแจ้งผู้ใช้แรงงานคนทำงานที่ต้องอยู่ในสถานที่ที่ปิดอับ จนก่อให้เกิดอันตรายแล้วก็มีผลกระทบต่อสุขภาพของลูกจ้างที่ทำงานในสภาพการทำงานที่ร้อนได้นะครับยกตัวอย่างครับเป็นตะคริวนะครับเป็นลมอ่อนเพลียผดผื่นหรือว่าเกิดโรคจิตประสาทเนื่องจากความร้อนหัวใจทำงานเกินขีดจำกัดนำไปสู่ภาวะหัวใจและอวัยวะ ภายในที่ล้มเหลวจนถึงแก่ชีวิตได้นะครับ
ทางกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานครับก็มีความห่วงใยถึงลูกจ้างที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับความร้อน ภายใต้สภาพอากาศที่มีอุณหภูมิที่สูงครับก็มีการขอความร่วมมือให้กับนายจ้าง ปฏิบัติตามกฎกระทรวง มีการกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวะอนามัยนะครับและสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับความร้อนและแสงสว่างและเสียงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีสาระสำคัญนะครับในเรื่องของการกำหนดมาตรฐานระดับความร้อนที่สถานประกอบการมีแหล่งความร้อนที่อาจเป็นอันตรายกำหนดให้นายจ้างครับติดป้ายหรือว่าประกาศเตือนเพื่อให้ลูกจ้างมองเห็นได้ชัดเจน กรณีที่สถานประกอบกิจการมีระดับความร้อนที่เกินมาตรฐานก็ให้นายจ้างไปดำเนินการปรับปรุงหรือแก้ไขสภาวะการทำงานทางด้านวิศวกรรมและให้คำแนะนำประชาชนนะครับดูแลสุขภาพจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงนี้เพื่อลดความเสี่ยงที่อาจจะป่วยด้วยโรคลมร้อนหรือว่า Heatstroke นะครับที่อาจเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ ก็คือควรลดกิจกรรมนะครับในช่วงเวลาตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาครับหรือว่าต้องต้องออกไปข้างนอกไปทำกิจกรรมด้านนอกก็ให้ดื่มน้ำบ่อยๆทุกชั่วโมงมีเหงื่อมากให้ดื่มน้ำเกลือแร่นะครับเพิ่มขึ้นแล้วมีการสวมเสื้อผ้าระบายความร้อนระบายอากาศได้ดีแล้วก็เสื้อผ้าต้องควรมีสีที่อ่อนด้วยครับ
ครับ